กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ Vintage Hit Song นะฮะคุณลุงทรนะ
ครับ ครับผม
บางทีเนี่ยนะเขาบอกว่าสถานการณ์เนี่ยมักสร้างวีรบุรุษ
อา คำนี้คุ้น
อ่าวีรบุรุษบางทีก็ชอบสร้างสถานการณ์ ก็แล้วแต่กัน
<laughs> ๆแล้วแต่
อ่าอย่างนี้เนี่ยสถานการณ์สร้างวีรบุรุษขึ้นมา
อืม
มันเกิดมาจากอันนี้คุณเกิดมาจากเขาบอกว่าสาวหัวทื่อหงุดหงิดเรื่องเล็กน้อยตอนทำงานแต่กลายเป็นว่าจุดประกายให้แบบมีความคิดที่แบบเฮ้ยมันต้องแก้ปัญหาเนี้ยอ่ามันต้องประดิษฐ์อะไรขึ้นมาสักอย่าง
อืม ประดิษฐ์อะไรขึ้นมาสักอย่าง อืม
นะนั่นก็คือปากกาลบความลบคำผิด
ปากกาลบความผิดน้ำยาลบความผิดหรือเปล่า?
อ่า น้ำยาปากกาลบความผิดก็ได้
อ๋อ
นะแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นขวด
อา แล้วแต้มเอา
อ่ามีพู่กันแต้มเอา
อืม ในสมัยเริ่มแรก
อ่า จนมาเป็นปากกาลบจนมาเป็นไอเทปปาดนะ
อืม ไร
ซึ่งยี่ห้อที่ติดหูหูมากที่สุดเลยก็คือยี่ห้ออะไรฮะ
Liquid Paper
Liquid Paper
อืม
บางคนบางพวกเรียก Liquid
มีด้วยเหรอครับ?
Liquid Paper
Liquid อื้อฮือ
Liquid <laughs> นะ แบทแคลแม็ก
ครับ
เมอร์เล่
อา
เด็กสาวเจ้าลมหัวทื่อ
อืม
นะคงไม่เคยคิดฝันว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตและก็ร่ำรวยจากเรื่องเล็กๆน้อยๆ
ครับ
ที่เป็นปัญหากวนใจในการทำงาน
อืม
แม็กเมอร์เล่เนี่ยต้องถูกเหมือนกับว่าไล่ออกจากโรงเรียนเมื่อตอนอายุสิบเจ็ด
อื้อฮือ
ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
เธอได้งานเป็นเลขานุการในสำนักงานทนายความแห่งหนึ่งจากนั้นเนี่ยก็แต่งงานกับสามีคนแรกนะทั้งคู่มีลูกด้วยกันหนึ่งคนอันนี้เขาเล่าประวัติของผู้ที่คิดค้น
ครับ
Liquid Paper นะ
อืม
หลังจากสามีกลับจากไปรบสงครามเนี่ยเธอก็หย่ากันแล้วก็รับเลี้ยงรับภาระในการเลี้ยงลูกเพียงลำพัง
อืม
หน้าที่การงานของแม็กเมอร์เล่เนี่ยต้องเกี่ยวข้องกับเครื่องพิมพ์ดีด
อืม ยุคนั้น
นะก็เป็นอาจจะเป็นเลขาเสมียนพิมพ์
ใช่ เสมียน
และปัญหาที่ตามมาเวลาพิมพ์ผิดก็คือไม่สามารถลบตัวหมึกสีดำนั้นออกไปได้
อืมถ้าคนเคยพิมพ์ดีดก็จะรู้ ผิดปุ๊บต้องพิมพ์ใหม่
อ่าตืดฉีกทิ้งทิ้งแบบไม่มันจะมีวิธีหนึ่งคือเอาใบมีดคัตเตอร์สะกิด
นะครับ สะกิดไอ้ตัวหมึกออก
อ่าสะกิดนิดนิดสะกิดค่อยๆสะกิดแต่ถ้าสะกิดหลายครั้งมันก็บางก็ขาดไงนะแต่ถ้าหรือว่าเยอะเกินไปมันก็สะกิดไม่ได้นะ
อืม ครับ
ทำให้เอกสารเนี่ยดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย
อืม
ถูกไหมในที่สุดเนี่ยก็อืม ไอ บี เอ็ม บริษัทคอมพิวเตอร์ชั้นนำในปัจจุบันเนี่ยนะเปิดตัวเครื่องพิมพ์ดีดไฟฟ้าที่มาพร้อมกับแถบลบคำผิด
อืม
นะเอาวินี้ไม่เคยเห็นจริงๆนะเครื่องพิมพ์ดีดที่มี
เครื่องผลิตไฟฟ้านะครับ
ที่มีแถบลบคำผิดเนี่ยนะแต่ไม่นานนะเธอก็พบว่าไอ้แถบลบคำผิดของเครื่องพิมพ์ดีดของยี่ห้อ ไอ บี เอ็ม เนี่ย
อืม
ก็ทิ้งคราบเป็นปื้นสีดำเหมือนกัน
อ๋อ ก็ ก็ดูไม่เรียบร้อยอยู่ดีอืม
อืม ซึ่งทำให้เอกสารดูสกปรกเข้าเข้าไปอีก
อืม
วันหนึ่งเนี่ยขณะที่แม็กเมอร์เล่เนี่ยกำลังหาหารายได้พิเศษด้วยการรับจ้างตกแต่งงานที่ต้อนรับวันคริสต์มาสเธอก็สังเกตเห็นช่างทาสี
อืม
นะแก้ไขด้วยการใช้สีทาทับ
อื
เวลาที่เขาเขียนคำผิด
ม เขียนอะไรบนบนกำแพงผิดเขาก็ไอ้สีทาทับก็เลย
อ่า
get idea
อ่าเมื่อก่อนแมนนวลไง
อ่าใช่ป่ะ
จะเขียนป้ายป้ายแต่งงานใช่ไหม
อืมอืม
กนกวันลุ่งทรก็ต้องเอาผู้กันเอาสีเขียนใช่ไหมเอ้ยเขียนผิดปุ๊บก็เอาสีสีพื้นอะสมมติว่าเขียนบนกระดาษสีชมพูก็หาสีชมพูมาลบถูกไหม
<laughs> ใช่ สีพื้นก็ อืมใช่
แล้วก็เขียนด้วยหมึกน้ำเงินหมึกขาวอะไรก็ว่าไป
ก็เลย get idea ตรงนี้
อ่าก็เลยเอ้ยปิ๊งไอเดียอ๋อมันต้องมีแบบสีแต้มคำผิดใช่ไหม
ใช่ อืม
เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะเขาเขา get idea แล้ว
แล้วจะยังไงต่อ
อ่าจากนั้นเนี่ยเขาจะทำยังไงต่อสักครู่ครับ
ครับ